สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ให้ชื่อโตเกียวให้ชื่อคือคือพยาบาลพี่น้อง คือพยาบาลค่ะ คือพยาบาลเนี่ย
ก่อน
อีหยังมาคือค่ะคือเนี่ย คือจีฮีจีของ โอ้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 บ่คือโอเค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 
โอ้น่ะ ว่าเอาครับ
โอเคครับผม ครับผมครับผม ครับผมฮาโตเกียวครับ ฮาโตเกียวครับจังน้อยบักหลากลับไปรับน้ำอีเมียแหละ ปีก็กลัวยางตุตาตุตาเขาเกาขึ้นเวทีแหละ ลูกหมอลำ
กับกับเอื้อยเพิ่นบอก
เออลูกหมอลำเนาะ ลูกหมอลำก็จะเป็นหมอลำล่ะ เห็นบ่ลูก
อืมไหนแดง
ฮะเพิ่นไปตัดผมมาเด้เพิ่นนี่เพิ่นไปแม่เพิ่นพาไปตัดผมมามื้อนี้ อะลูกหมอลำก็จะเป็นหมอลำบ่ลูก
คอมันแข็งนิด
อืม
แล้วแล้วข่อย
หยัง
บ่ได้ลูกน้ำเพิ่น
ก็เอาว่ะ
โอ้มันบ่ได้เรื่องง่ายดิ เนาะลูกเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวมือเขามันเหงื่อออกเดี๋ยวเอาผ้ารองก่อนลูก นี่ โอ้
อะไร
ไปไหน
อะไรเออเออ
อยากไปไหนอืม
เออ อันบ่เอาฟังบ่เพลง นิสัยบ่ดีบ่ เขาห้ามปานนี้
แล้วก็สั่งโตเกียวไปตอนนั้นใส่ดีปะ
ฮะ
ก็สั่งโตเกียว
นี่เด้เพิ่นใส่
ใส่ดีปะ
อันที่ว่าอันแขนแต่ว่าแต่ว่าอันเพิ่นใส่แล้วมันสีผิวเพิ่นมันแหลแม่แล้วทาแล้วมันขาวโพดแม่
เออใจดีอยู่
โอ้ย บอกว่า
นั่นลูกแม่นบอก
ตัวเองสั่นทำไมดิกดิก
เอาขอย่านลูกให้
โอ้
มันสั่นดิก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 อย่างเงี้ยนะลูก บักหลาติงกุ๊ก เห็นบอกบักหลาติง
แค่ผ้านางกินอยู่ดีหันไปวันนึงเขาอุ้มหนี้อะที่
เออ รักลูกนี่จากเอ้ยนี่นี่นี่โอ้ยิ้มมุมด้วยยิ้มมุมปาก เขารักลูกนี่จากจน
อยากแม่เพิ่น
เพิ่นไหมเออ โอ้จ้าเดิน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 บ่เอาบ่เอาบ่เอา บ่เอาดอก
เอาดึง
ผู้ใดสิอยากได้
ไม่กี่ล่ะปวดแพ้วล่ะ
ผู้ใดสิอยากได้เจ้าวางโทรศัพท์ไป
น้องเพลงมาสวัสดีพี่ใหม่ลูก
ผู้ใดสิอยากได้
นี่แล้ว
ผู้ใดสิอยากได้เพิ่น
หลักเอา หลักเอาหนีเลย
เอามาขึ้นอะไรบัตรอุ้มเพื่อกัน
เอา
สวัสดีค่ะ
ลูกค้าคนสวย
อยากได้แล้วนี่
แต่เขาก็บ่ให้แล้วเนาะลุงเนาะ
อุ้มลีอุ้มนี้เลยอุ้มนี้จากผู้ใหญ่บ้านเลย ลูกผู้ใหญ่บ้านเนาะ
ผู้ใด ผู้ใดอุ้มลูกไก่
เนาะ
เฮ้ย เฮ้ย
คือพอมันมาตั้งกล่องไว้
โอ้ย เว้น
ลืมข้าวหรอ
เออจะว่าลืมภาษาเลยผู้ใดผู้นี้
พ่อแข็งค่ะ
กำลังแช่ให้
คือเหมือนคือคือคืออะไรเขาบอก
รูปรอคือคนอุ้มเลยเอ้าลูก
ถามแม่จ้าปักหมุดอันอันตีตองานหาที่แตกเนี่ยค่ะคิวบ่มีให้เขานั่น
<laughs>
คิวบ่มีให้เจ้าภาพปักหมุดให้ยังค่ะ
ก็ปีหน้าไง ก็ปีหน้าไงคะ
ปีหน้าได้อยู่จ้าปีหน้าอัดให้เต็มเลยขอลอง
อุ้ยยิ้มพร้อมไหม
เพราะว่าตอนนี้นี่แอวข่อยนี่ปวดแห้งแล้วเข้าข่อยนี่บ่ดีแล้วคัง
ปวดแอวหรือว่าเสียบข้อ
ฉันละเงือเสียงบ่เบิด
ข่อยกินเบียร์ซุมือ
เอาไม่ได้มากเลย
มันเป็นคูตัว คันแม่นสิเว้าจั่งซี้ก็ว่าได้คุณนาย ตอนช่วงหนึงอ่ะ
อุ้ยอุ้ยตัวเอง
อันเฮียตุกแล้วห้ามบ่อย
มุกขย่างไก่สึกกระเสียงหายเบียร์หรอ
บ่
อุ้ยไกลนะ
ช่วงนึงนั่นน่ะ อันเฮียเราบอกว่าตัวเองไม่ต้องกินเหล้ากินเบียร์เลยนะ แบบย่านข่อยเสียงบ่มี อันนี้เนี่ยข่อยก็เลยบ่กินช่วงนึงเราเสียงหายได้ไปฉีดยา ไปฉีดยาจังแต่อันจนว่าอัน
อ้วนได้กินยาเสียง
แม่นไปฉีดอันแบบขี้ร้อยเลยฉีด
พี่บอย
ฉีดอิหยังก็เอิ้นไหม
สเปียโล
เออสเตียรอยด์อ่ะ จนแบบว่าอันจนหมอแบบว่า อุ๊ยถ้ามันฉีดดี ดูดูบ่ดีเด้อ
บ่อยไม่ดี
บัดที่นี่ข่อยก็เลยว่า
ก็ใช่เขาบอกมันไม่ไม่ยาฉุกเฉินเสียงฉุกเฉิน
ครูข่อยครูครูบาอาจารย์นั่นเพิ่นเลยบอกว่าบ่กินบ่ได้ต้องกิน
อืม
กินหน่อยก็เป็นกินหน่อยก็ดี กินหน่อย
ไล่
กินหลายก็ดีกินหน่อยก็ดี
บ่อิ่มกินละ
ข่อยก็เลยข่อยก็เลยให้เด็กน้อยนั่นอัน
เอาถึงเธอ
เอาเอาขึ้นถึงแล้วเทละป๋อง แต่ว่าบ่ได้ดูดเบิกเด้ ดูดนิดนึงแค่รู้สึกว่าเจ้าของเมื่อยสินะ ดูดนิดนึง ดูดมาซุมือเสียงบ่เบิด
เขาเอาให้แต่อยู่หน้าห้านกินดีกว่าบัดนี้
กินอีหลี
คืออยาก
เอาอีหลีก็
บางมือก็ได้บางมือก็ได้หา
ก็ทำทาบอกนะว่าทำทากินแน่เขาไปเซ็ต
เอาบ่ละเขาก็อยากเนาะเขาก็กิน
ทำทากินจ้าตัวเนาะเขาจะกินได้ดี
เขาก็กินอีหลี
มือใดบ่ไหวก็บอกเพิ่น
แต่ว่ามื้อใดบ่ไหวเขาก็บ่กินมื้อใดบ่คิดอยากก็บ่กิน
เมื่องานนี้
แต่ส่วนมากมันมี
แต่ ดูส่วนมากบ่มีส่วนมากก็
อุ้ยตัวเองหลานตกใจ
โอ๊ยโอเคโอเคโอเคโอ๊ยพี่น้องลูกข่อยอุ๊ย
แม่ตัวเองน่ะอุ้ยกรีดเลย
คืนเสียง
อือ
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe นะคะ